คนที่เกิดวันที่15จะเรียกได้ว่าเข้าถึงได้ยาก คนเกิดวันที่15เป็นคนที่คุณจะเห็นง่ายแต่รู้จักยาก เพราะภายนอกดูเป็นคนร่าเริง รักความมีอิสระเสรี ชอบแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่มีความกร้าวแกร่ง จนแม้บางครั้งจะต้องทำอะไรแผลงๆเพื่อให้ดูเก่งในสายตาของเพื่อนๆก็ตาม สิ่งที่ปรากฏภายนอกคนที่เกิดวันที่15จึงมักเป็นภาพของคนที่ชอบอยู่กลางแจ้ง ชอบผจญภัย ชอบแสดงเด่นเป็นนักกีฬา นักแข่งขัน นักทำงานเสี่ยงอันตราย แต่ในลักษณะที่เป็นอุปนิสัยภายใน คนเกิดวันนี้เป็นคนใจอ่อน อ่อนไหวง่าย สงสารคนง่าย ขี้งอน และซ่อนความอ่อนหวานน่ารักเอาไว้ภายใน มีความรักบ้านและครอบครัว เป็นคนขี้อ้อนและต้องการคนเอาอกเอาใจ ปกปิดจิตใจของตนเองด้วยการแสดงออกให้เห็นว่าตัวเองเป็นคนที่กร้าวแกร่ง น้ำใจของคนที่เกิดวันที่15เป็นน้ำใจที่ประเสริฐ เพราะเป็นคนที่รักครอบครัว รักบ้าน มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำลงไปเป็นอย่างดี คนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่มีน้ำใจ รักหมู่ รักคณะ รักเพื่อน รักฝูง และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวมได้ อย่างไม่ลังเลและไม่รีรอ นอกจากนั้นยังมีคุณสมบัติพิเศษในด้านความคิดริเริ่ม และมีพรสวรรค์ในการประดิษฐ์คิดค้นอีกด้วย คนที่เกิดวันนี้จึงเป็นคนแปลกตรงที่ว่าข้างนอกดู เข้มแข็งและง้อใครไม่เป็น แต่ความจริงกลับต้องการให้คนมารัก เอามากๆ ยิ่งถ้าตอนไหนต้องอยู่คนเดียว ก็ต้องยิ่งต้องการเพื่อน ต้องการคนรัก มาเอาอกเอาใจมากขึ้นไปอีก คุณคงรู้แล้วว่าจะเริ่มต้นและสานต่อความรักกับคนที่เกิดวันที่15ได้อย่างไร ยอมรับความเด่นที่เขาหรือเธอแสดงออกทุกอย่าง เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คน และเมื่อคุณอยู่ด้วยกันอย่างเป็นส่วนตัวแล้ว คุณเติมความอ่อนหวาน ความเป็นคนช่างรู้ใจของคุณเข้าไปอีกนิดหน่อย ทำตัวเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาและร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่เงียบๆ คนที่เกิดวันที่15ก็จะเกาะติดอยู่กับคุณตลอดไป และในเรื่องของบทบาทของความรัก ถ้าคุณมีโอกาส คุณต้องทราบว่าคนที่เกิดวันนี้แข็งแกร่ง ต่อเมื่ออยู่กลางแจ้งก็เท่านั้น เมื่ออยู่กับคุณ คุณต้องใช้วิธีอันอ่อนนุ่ม นิ่มนวลให้มากที่สุด ซึ่งคุณจะรู้ได้เองว่า คนที่เกิดวันที่15 ซ่อนความน่ารักไว้ภายใน เป็นความน่ารักที่คุณหาไม่ได้จากคนที่เกิดวันอื่นๆ